ต่อไปคือ necessity and obligation adverbs นะคะ ซึ่งจะบอกเราว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นไหม จำเป็นแค่ไหน คาดเดาอะไรกับสิ่งเหล่านั้นค่ะ โดยใช้ necessarily ซึ่งเป็นความจำเป็น หรือข้อบังคับอย่างนั้นเลยค่ะ อย่างเช่น Idols necessarily need to practice a lot. Idol จำเป็นต้องฝึกซ้อมบ่อยๆ ค่ะ Obviously บอกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนหรือเห็นได้ชัดนะคะ อย่างเช่น Obviously, fans love their idols. แน่นอนเลยว่าแฟนๆ รักไอดอลของเขามากเลยค่ะ ต่อไปคือ evidently ซึ่งจะแสดงถึงบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจน แล้วก็มีหลักฐานด้วยนะคะ อย่างเช่น Evidently the group is popular. เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ากลุ่มเนี้ย popular มากเลยค่ะ